สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีชวด ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ รวมไปถึง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย ในคลิปวิดีโอนี้สิ่งที่ผู้จัดมองเห็น มันอาจจะมีสถานการณ์บังคับบางอย่าง ให้คุณคิดที่จะออกจากงานหรือออกจาก ความสัมพันธ์ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าอะไรคือสาเหตุ ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย พลังงานของไพ่ ควีนถือดาบแล้วก็เด็กถือดาบเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนกำลัง รับมืออยู่กับ ปัญหา ในเรื่องเจ้านายหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ บรรยากาศในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นมิตร เพื่อนร่วมงาน เขา แบ่งแยกคุณนะเขาไม่ต้อนรับคุณหรือว่ามันมีบางสิ่งที่คุณเข้ากับเขาไม่ได้ อาจเป็นไปได้ที่ว่าเขาอาจจะเลือกปฏิบัติกับคุณเพราะว่าพลังงานของไพ่ควีนถือดาบกับเด็กถือดาบเนี่ย เป็นสถานการณ์ของคนที่ ชอบใช้อำนาจแล้วก็ชอบควบคุมออกคำสั่งใช้อารมณ์บางครั้งเนี่ย เขาก็จะเลือกปฏิบัติหรือว่าไม่งั้นก็แกล้งคนที่เขาคิดว่า เขา ทำได้ทีนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ มีความคิดแบบนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณ ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะไม่เป็นที่ถูกตาถูกใจอะไรของเขานะประมาณนี้ อันนี้ก็ ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่ามาจากปัญหาส่วนตัวหรือบางทีคุณอาจจะโดนข้อหาหมั่นไส้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะทีนี้ก็ เป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัด ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่เหมือนกับเขาแล้วคุณก็ ยากที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนพวกนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีอคติกับคุณบางครั้ง ในที่ทำงานบางที่มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่เจ้านายเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า ทำให้คุณหนักใจ ก็อาจจะเป็น งานที่ใช้บริการแล้วคุณต้องเจอลูกค้าที่ดุๆอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้คุณแบบว่าเบื่อบางทีก็โดนตวาดโดนใส่อารมณ์แบบรู้สึกขายหน้านะเป็นสถานการณ์ในรูปแบบเนี้ยที่ ถ้าเกิดว่าคุณทนมาสักพักหนึ่งพลังงานของไพ่8ถ้วยเนี่ย บวกกับไพ่1ไม้เท้า หมายความว่าคุณคิดที่จะหันหลัง ให้กับ งานตรงนี้นะกับสถานที่แห่งนี้เพราะว่า คุณได้พยายามแล้วแต่มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณหรือว่าคุณเข้ากับเขาไม่ได้นะคุณถูกแบ่งแยก ทีนี้พลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่มันอยู่ในความคิดคุณแล้วว่า คุณมองหาการเริ่มต้นใหม่คุณมองหาทางที่จะไปจากตรงนี้ กำลัง คิดมองหางานใหม่นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของคุณโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเหมือนกับว่าคุณ ต้องปกปิดความรู้สึกหรือว่าแผนการของคุณที่คุณมีในตอนนี้ ที่คุณคิดที่จะออกจากตรงนี้นะมองหาการเริ่มต้นใหม่ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณต้อง ซ่อนความรู้สึก ที่คุณมีกับคนพวกนี้ คือเป็นอะไรที่คุณ ไปต่อล้อต่อเถียงก็ไม่ได้หรือว่า ไปเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรก็ไม่ได้จากที่ทำงานเนี่ยเพราะว่า คุณรู้สึกแล้วว่าที่ตรงเนี้ยเหมือนระบบมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันแล้วมันเป็นมานานแล้วไม่มีใครแก้ไขอะไรได้ กรณีบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคุณก็แจ้งให้หัวหน้า รับรู้นะแต่จริงๆแล้วปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไขเพราะว่า พวกเขาก็เป็นเหมือนอะไรอ่ะเป็นคนที่ลักษณะคล้ายๆกันอ่ะเขาก็เลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วอีกอย่างหนึ่งคนประเภทนี้มันมีเยอะในที่ทำงานฉะนั้น คุณหัวเดียวกระเทียมลีบเขาก็คงไม่อยากจะใส่ใจ อันนี้มันก็อาจจะเป็น เรื่องราวในลักษณะนี้ในที่ทำงานเนี่ย ที่คุณรู้สึกว่า คุณเรียกร้องความเป็นธรรมไม่ได้จากที่ตรงนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็ต้องย้ายออกมานะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในเรื่องงานเนี่ย แล้วในอีกด้านหนึ่งกรณีว่า ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรู้แล้วแหละว่าที่ทำงานเนี่ยมันเริ่มไม่มั่นคง เจ้าของ เขา คิดที่จะปิดตัวลงนะถ้าคุณ ได้ข่าวอันนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ทีนี้เร็วๆนี้เนี่ยมันก็จะมี การตัดสินใจเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ควีนถือดาบ แล้วบวกกับ พลังงานของไพ่6ดาบ แล้วก็ไพ่ The Death ก็หมายถึงว่า มันจะมีข่าวร้ายนะที่ประกาศให้รู้ว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็คือจะไปต่อ หรือว่า ล้มเลิกกิจการนะ ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะต้องมีการ lay off พนักงานออก ทีนี้คุณก็ต้องเตรียมตัวแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ยินข่าวอันนี้มานานนะโดยเฉพาะในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ย มันจะมี ไพ่8ถ้วย บวกกับไพ่1ไม้เท้าแล้วก็ไพ่6ดาบเนี่ย เป็นการเดินทางโยกย้ายที่จะต้องออกจากตรงจุดนี้แล้วเป็นเหมือนสถานการณ์ที่บังคับ บวกกับไพ่ The Death เนี่ยมันจะมี ข่าวร้ายนะเข้ามาในเรื่อง การสูญเสียงานการออกจากงาน สิ่งที่คุณพยายามประคับประคองอะไรแบบนี้ คือคุณก็ไม่อยากออกจากตรงนี้หรอกแต่มันมีเหตุผล มันเป็นสถานการณ์บังคับอย่างที่ผู้จัดบอกอะ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งการ ปิดตัวลงของบริษัทเพราะว่า The Death นี่ก็เป็นการประกาศข่าวให้รู้แล้วว่า เจ้าของเนี่ยเขาจะไม่ไปต่อกับธุรกิจตัวนี้ทีนี้มันก็อาจจะส่งผลให้คุณต้องออกจากงานนะมันก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็โดยเฉพาะไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้ โดยที่ไม่บอกให้พนักงานรู้หรือว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตัดสินใจ ทีนี้มันก็ เร็วๆนี้นะคุณก็ต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ว่า คุณจะต้องเตรียมตัวเรียนรู้ วิชาชีพแขนงใหม่ละเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีโอกาสมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวแล้ว ส่วนในเรื่องของ ความสัมพันธ์ มันมีไพ่6ถ้วยนะที่เป็นสถานการณ์ย้ำเตือนว่า คุณจะต้องดูแล ความสัมพันธ์อันมีค่าอันนี้ของคุณให้ดีดูแลใครบางคนนะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนในครอบครัวเพราะว่า ไพ่6ถ้วยเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าดูในรูปแล้วเนี่ยมันจะเป็นความหมายในด้านดีแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันก็จะมีใครบางคนน่ะที่แบบว่าเดิน หันหลัง ให้กันแล้วก็ออกไปจากตรงนี้ ฉะนั้นไอ้ความหมายของไพ่ใบนี้บางครั้งมันก็จะมีการกลับมา ดีกันเข้าใจกันก็เหมือนที่ คน ทำนาย ท่านอื่นน่ะที่เขาพูดถึงว่าถ้าเห็นไพ่ใบนี้เนี่ยนะ ใครบางคนจะกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย การสูญเสียหรือว่าใครบางคนก็จะเดินออกจากตรงนี้ได้เช่นกัน ทีนี้ถ้าพูดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเอง ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอเลอปฏิบัติต่อกัน ใช้คำพูดใช้อารมณ์ ที่แบบว่า สาดใส่กันนะโดยที่ไม่จำเป็นแต่ก็ ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องอื่นเข้ามาทำให้กระทบจิตใจเราทำให้เหมือนกับว่าเวลาจะพูดจะจาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย เห็นคนรอบข้างเนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์นะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความเคยชินของเรา ที่บางทีเราเผลอเลอ ปฏิบัติกับคนรอบข้าง แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ผู้จัด อยากให้คุณมีสติ ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะ รักษาคนรอบข้างของคุณเอาไว้นะถ้าเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ดีแล้วก็จริงใจกับคุณนะเป็นคนที่รักคุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปฏิบัติกับเขาเหมือนเขาเนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์ของคุณหรือปฏิบัติต่อกันเนี่ยเหมือนเห็นเขาเป็นของตาย อันนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ ไม่ยุติธรรมนะเพราะว่าคุณลองคิดดูว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สมควรที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนี้เลยโดยเฉพาะถ้าเขาอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ นะถ้าเขารักคุณ แล้วก็คอย สนับสนุนคุณไม่ว่าคุณจะ เป็นยังไงก็แล้วแต่ เขาพยายามรับคุณ ให้ได้อะในทุกรูปแบบ เพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยได้ไปต่อไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของคุณฉะนั้นคุณก็ต้อง ทบทวน ความสัมพันธ์อันมีค่าอันเนี้ยว่าคุณต้องการที่จะเก็บกันไว้ไหมเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ มีพลังงานของ การจบ แล้วก็ การ เลิกลาการออกจากความสัมพันธ์ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณมีภาระหน้าที่ผูกพันที่ยังจะต้องทำอะไรร่วมกันนะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกฉันจะปฏิบัติกับเขาเหมือนของตายเพราะยังไงเขาก็ไม่มีทางออกไม่มีทางไปอะไรแบบนี้ตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณอาจจะคิดอย่างนั้นกับคนรอบข้างแต่คุณอย่าลืมอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทางไปนะถึงเขายังไงเขาจะต้องอยู่ตรงนี้กับคุณไพ่ The Death เนี่ย บางคนถ้าเขามีโอกาสนะเขาก็ จะให้โอกาสตัวเขาเองแล้วทีนี้เขาคิดที่จะมองหาการเริ่มต้นใหม่แล้วถ้าเกิดว่า คุณให้โอกาสกันมานานพอสมควรแล้วทีนี้เขา พอที่จะรู้แล้วว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ ความดีความอดทนของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ายิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแทนที่เขาจะ เห็นใจหรือว่าเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คนคนนั้นทำเพื่อคุณหรืออยู่ตรงนี้เพื่อคุณเนี่ยแต่ว่า กลับถูกมองไปอีกแบบหนึ่งทีนี้บางคนเนี่ยถ้าเขามีทางไปเขาก็ เตรียมที่จะหาทางไปแล้วเขาทำใจแล้วนะเพราะว่าไพ่8ถ้วยเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เขาได้พยายามจนแบบว่าเขารู้แล้วว่ามันไม่ work มันไม่สำเร็จมัน ไม่มีประโยชน์ ทีนี้ การจากไปของใครบางคนเนี่ย ทั้งที่เขาก็ยังรักคุณนะ เสื้อสีแดงที่เขาใส่เนี่ยเขาเดินจากไปพร้อมกับความรักที่เขาแบบว่า เขาเสียดายนะความสัมพันธ์ตรงเนี้ยหรือ เขาก็เห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่ สำคัญสำหรับเขามีค่าสำหรับเขาแต่ในเวลาเดียวกัน ทำไมอ่ะถ้าเขาอยู่ตรงนี้หรือเขาให้สิ่งนี้กับคุณแต่เขากลับรู้สึกแย่กับตัวเองอันเนี้ยเขาก็เลยคิดว่า เขาควรที่จะแยกตัวออกมาดีกว่า เผื่อ ในช่วงเวลาที่ไม่มีกันน่ะคุณอาจจะเห็นคุณค่ากันนะคุณอาจจะนึกถึงเขาก็ได้ว่าช่วงเวลา ที่มีค่ามันขาดหายไปใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณ บางทีเนี่ย เขา อาจจะให้บทเรียนคุณก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะถ้าเกิดบางคนถึงแม้ว่าเขาจะ ออกจากตรงนี้ไม่ได้แต่ความรู้สึกความรักความศรัทธา มันอาจจะหมดไปละแต่อยู่เพราะหน้าที่อย่างที่คุณรู้แหละว่า คนคนนี้จนตรอกไปไหนไม่รอดนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ที่ฉุดรั้งเขาไว้ที่ทำให้เขาต้องอยู่ตรงนี้นะ แต่คุณ ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ แค่หน้าที่แล้วก็หมดรักหมดศรัทธากันแล้วเนี่ย ถามจริงๆว่าคุณรู้สึกดีกับการที่อยู่กับใครบางคนตรงนี้เหรอ มันเหมือนเป็นการทรมานตัวเขาแล้วก็ตัวคุณหรือเปล่าบางทีคุณก็ต้องหาคำตอบอะว่า เป็นเพราะอะไรทำไมมันจะต้องมีความคิดแบบนี้หรือมีการกระทำแบบนี้ที่ทำกับคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนที่เขา ดีกับคุณคนที่เขารักคุณแล้วก็เห็นคุณค่าคุณอันนี้นะเป็นสิ่งที่เบื้องบนน่ะ เขาต้องการฝากให้คุณนำไปคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้จัด อธิษฐานกับไพ่ แล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมาก็แล้วแต่ท่านว่า ท่านจะเลือกพูดถึงใครแล้วปัญหา แต่ละคนมันก็ต่างกันฉะนั้นถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยท่านเลือกที่จะพูดถึงคุณ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องโชคลาภเงินทองความรักจะมีใครเข้ามาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะได้ปกป้อง รักษาสิ่งที่มีค่าอันนี้ไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสูญเสียตรงนี้ไปเนี่ย มันจะส่งผลกระทบให้กับคุณมากเลยนะ แล้วเบื้องบนเนี่ยท่านไม่ได้เลือกด้วยว่าคุณจะเป็นคน ดีหรือเป็นคนร้ายนะ ท่านก็ต้องเตือนคุณไปตามหน้าที่ส่วนผู้จัดเหมือนกันก็ต้องทายไพ่ไปตามหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าหูใครบางคนหรือบางครั้งก็อาจจะไปทิ่มแทงใจดำของใครบางคนแต่อยากให้คุณรู้ว่าอันนี้ก็คือเจตนาที่ดี ที่เบื้องบนน่ะต้องการที่จะเตือนสติคุณท่านเห็นว่าคุณน่ะคือคนที่สำคัญ ท่านเห็นว่า เขาไม่อยากให้คุณทั้งคู่เนี่ยต้องเสียกันและกันไป นะอันนี้ก็ผู้จัดฝากไว้ให้คนที่เกิดในปีชวดเนี่ย นำไปคิดนำไปทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะ เพราะว่าบางครั้งถ้าคุณไม่ได้กดติดตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้จัดทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่า YouTube เขาก็ต้องโปรโมทช่องใหม่ๆ แล้วก็ช่องอื่นด้วย ซึ่งมันมีมากมายเลย เกี่ยวกับการทำนายไพ่ทาโร่ ถ้าคุณชอบแนวทางการทำนายของผู้จัด ก็เซฟช่องของผู้จัดเอาไว้ด้วย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ